สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะค่ะวันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมตาลนะคะ ค่ะขนมตาลทำเองแบบง่ายๆนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้ลูกตาลมา3ลูกนะคะตอนนี้เราก็ปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมายีลูกตาลกันนะคะ ค่ะเราก็จะใส่น้ำลงไปก่อนเลยนะคะ น้ำจะทำให้เราช่วยยี ตาลได้ง่ายๆนะคะ ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้ยีลูกตาลนะคะก็จะมี กล้านะคะ ค่ะเราก็จะยีแบบนี้นะคะ ค่ะเรายีแล้วนะคะเราก็จะได้ส่วนเป็นส่วนของเนื้อตาลแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็จะยีให้หมดเลยนะคะทำให้หมดเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยีลูกตาลของเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาสะเด็ดน้ำออกนะคะเพื่อจะแยกเอาน้ำที่มี ความเฝื่อนออกนะคะ ค่ะแล้วก็จะให้เหลือแต่เนื้อตาลล้วนๆเลยนะคะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้กระชอนนะคะค่ะแล้วก็ผ้าขาวบางนะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ค่ะใส่ไปเลย ค่ะแล้วเราก็จะเอาเนื้อตาลที่เรายีแล้วนะคะเทลงไปเลยนะคะ ค่ะเราจะทำไว้แบบนี้ประมาณสัก3ชั่วโมงนะคะจริงๆแล้วถ้าเอาไว้ค้างคืนได้ยิ่งดีนะคะทิ้งไว้1คืนก็ ยิ่งดีนะคะก็จะเหลือแต่เนื้อ ของ เนื้อตาลนะคะก็พักไว้แบบนี้ประมาณสัก3ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำขนมกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ แยกเนื้อตาลแยกน้ำแยกเนื้อออกแล้วนะคะครบเวลา3ชั่วโมงแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เลย ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำขนมกันนะคะเราจะใช้เนื้อตาลประมาณ300กรัมนะคะ ค่ะนี่นะคะ3ชั่วโมงนะคะเราจะแยกเนื้อตาลได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะ นี่เลยน้ำที่เราแยกออกมาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็เททิ้งออกไปบ้างแล้วนะคะ ไปลงมือทำขนมกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ500 กรัมนะคะแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ400 กรัมนะคะ ค่ะแล้วก็มีเนื้อตาลนะคะ300 กรัม ค่ะแล้วก็มีผงฟูนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มีน้ำกะทินะคะที่เราใช้ก็อยู่ที่500 ml นะคะ หรือ500 กรัมนะคะค่ะแล้วก็มีเกลือ1ช้อนชานะคะแล้วก็มีมะพร้าวสำหรับแต่งหน้านะคะแล้วก็ใส่ในเนื้อขนมนะคะนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะเทแป้งข้าวเจ้าลงไปก่อนเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยเนื้อตาลนะคะ ค่ะเราก็จะนวดแป้งเข้าไปกับเนื้อตาลก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็น้ำกะทินะเราจะค่อยๆเทลงไปนะคะจะไม่เทหมดทีเดียวนะคะ เราก็จะค่อยๆนวดแป้งนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ก็มะพร้าวนะคะ เราก็จะมาใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ1ช้อนชานะคะแล้วก็ฟูนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเมื่อแป้งเราเนียนละเอียดดีแล้วเราก็ใช้ทัพพีคนได้เลยนะคะเพราะ มันจะเหลวนะคะแล้วก็ใช้ทัพพีคนได้เลยนะคะ ค่ะคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ค่ะแป้งของเราก็เนียนละเอียดดีแล้วนะคะลักษณะการเทนะคะก็คือแป้งไม่ขาดออกจากกันนะคะ ค่ะแบบนี้นะคะ ค่ะใช้ได้แล้วนะคะเราก็จะพักแป้งเอาไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเราจะมาหยอดขนมกันนะคะระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเราก็อาจจะไปทำกระทงใบตองกันนะคะ ค่ะครบเวลา1ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะมาหยอดขนมกันเลยนะคะ ค่ะเราหยอดไม่ต้องเต็มนะคะ อันนี้ซึ้งเป็นซึ้งนึ่งขนาดเล็กนะคะอาจจะนึ่งได้ไม่เยอะนะคะ ค่ะเราก็จะโรยมะพร้าวลงไปเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปนึ่งกันนะคะเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ค่ะครบ 15 นาทีขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็ขึ้นฟูมากๆเลยนะคะ ค่ะขนมตาลของเราก็สุกดีแล้วนะคะก็จะเห็นว่าฟูมากๆเลยนะคะ แล้วก็น่ากินมากๆด้วยนะคะ ค่ะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็วิธีขูดตาลนะคะ วิธียีลูกตาลนะคะ แยกน้ำแยกเนื้อออกจากกันนะคะ ก็วิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ ค่ะอันนี้ขนมที่เรา แยกน้ำออกนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ รสชาติที่ได้นะคะ ก็หวานมันนะคะ ก็จะไม่ขมไม่ฝาดด้วยนะคะค่ะเพื่อนๆเอาไปลองทำตามดูได้นะคะ ค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องครัวคุณวีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ